ทุกคนจบเกมนี้พี่จะขึ้นหนึ่งร้อยดาวแล้วนะ ตอนนี้พี่ก็อยู่เก้าสิบเก้าดาว เกมนี้ก็จะเป็นเกมสุดท้ายนะคะ ที่พี่จะขึ้นหนึ่งร้อยดาวพอดีเลย แล้วก็เกมนี้ก็มีคนพิเศษมาแบกด้วยนะคะ ก็คือพี่คนนั้นนั่นเอง <laughs> ที่จริงเรามากันแค่สองคนนะคะ อีกสองคนคือเราสุ่มทีมมา เรามาดูกันนะคะว่าเกมนี้พี่จะขึ้นหนึ่งร้อยดาวไหม หรือว่าจะสอยบักม่วงล่วงมาเก้าสิบแปดดาว <laughs> อุ้ยข้างหน้ามี airdrop ลงมาด้วย เดี๋ยวเราไปเก็บว้ายโอ้ยตกใจหมดเลยโห airdrop มาทำไมทำอย่างนี้เตะพี่กระเด็นเลย <laughs> ดีนะ airdrop อัปเดตมาใหม่ตกแล้วไม่เป็นอะไรอ่ะโอ้โหไม่งั้นตุยแน่ๆเลย <laughs> อุ้ยเพื่อนล่วงแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันก่อนนะคะ ไหนไหนเพื่อนอ๋ออยู่นี่นี่เอง เดี๋ยวเจอนี่เป็นไงล่ะล่วงไปดีครับผมอือหือเราก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย ไหนไหนอีกอ่ะโอ้โหเหลือแค่สองคนเองเธอ ปังโอ้โหไม่โดนอ่ะช่วยเธอโอ้โหตึงจังเลยที่รักตรงนี้ตรงนี้มี โอ้โหไม่โดนอะไรเลย จังหวะนี้มันต้องเกียวซะแล้วแหละนี่แน่นี่แน่อุ้ยดาวเธอเขาดาวแล้วมาช่วยเขาหน่อยที่รักเร็วๆโอ้โหเธอมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้โอ้โหสุดท้ายก็ตุยอ่ะเหลือพี่คนนั้นคนเดียวนะคะทุกคนเรามาดูกันนะคะว่าแฟนของเราจะสู้สองหนึ่งได้ไหมนะคะก็แค่สองตัวเองนะแฟนเราไม่ไหวอยู่แล้วเอ้ยล่วงไปหนึ่งครับผมโอ้โหหมดตี้นะครับอือหือแอคไปด้วยนะจ๊ะแบบนี้โดนซ้ำศพแน่ๆเลยพี่ <laughs> โอเคนะคะเราก็นำมาหนึ่งเกมแล้วนะคะอุ๊ยเราจะได้ไหมเนี่ยแต้มหนึ่งร้อยดาวเนี่ยหรือว่าจะล่วงอ่ะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเรามีคนแบกอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องทำอะไรเราก็มีคนแบกอยู่แล้วแหละ <laughs> โอ้โหวิ่งโด่งๆไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวก็ล่วงแหละพ่อหนุ่มเนี่ยเดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยเผื่อมันวิ่งขึ้นมาอุ้ยข้างหน้ามีคนเปิดไฟนะคะโอ้โหไม่โดนเฮ้ยเอ้าเฮ้ยทำไมพี่ดาวอ่ะมันยิงพี่ได้ไงทำไมพี่ยิงมันไม่ได้อ่ะเพื่อนช่วยหน่อยครับช่วยอ้าวโหเพื่อนสุดท้ายหมดเลยเหลือพี่คนนั้นคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยสู้เขาที่รักสู้เขานี่ยิงไปไม่โดนเลยนะคะทำไมมันยิงเราได้พี่ก็แปลกใจเหมือนกันอ้าวพี่คนนั้นก็ดาวเอาไงดีนะคะจังหวะนี้เหลือผู้สาวคนเดียวโอ้โหเปิดไปล่วงหนึ่งครับเฮ้ยเขาจะเก็บสีหรือเปล่าคนนี้ทุกคนเฮ้ยล่วงสองอ้าวโอ้กำลังเชียร์เลยอะไม่น่าเชียร์เลยนะเราก็ <laughs> โอเคนะคะถือว่าไม่เป็นไรนะคะตอนนี้เกมก็เสมอกันนะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าพี่จะขึ้นหรือเปล่าทุกคนโอ๊ยโอ๊ยโอ้นายทำไมนายยิงอย่างนี้อ่ะโอ้เจ็บเลยทุกคนแบบนี้ก็ยิงโดนเฉยเลยโอ้โหนายนี่ไม่ได้เลยนะอุ้ยมีเท้าขึ้นเต็มเลยอ่ะกับเพื่อนอ่ะฝั่งนี้น่าจะไม่มีนะน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมดอุ๊ยเธอโอ้ที่รักเขาตุยแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่านะฮะไหนอะเพื่อนอ๋อนี่เปิดไปนะโอ้ไม่โดนเลยเอาไงดีอะเพื่อนร่วงไปสองแล้วเนี่ยตรงนี้มีคนด้วยอะ นี่มันจะมา อุ๊ยอ้าวยิงอะไรของฉันเนี่ย <laughs> เพื่อนช่วยนะฮะร่วงไปหนึ่ง นี่เป็นไงล่ะมาดิครับผมอืมเหลือหนึ่งหนึ่งครับผมมาดิมาดิมาดิ อุ๊ยนี่ไงนี่ไงโอ้โห ทุกคนไม่ได้อะไม่เห็นมันเมื่อกี้อะตอนแรกคิดว่ามันอยู่ข้างในอะโอเคนะคะไม่เป็นไรนะคะเกมเมื่อกี้นี่ถือว่าแบบมันฟุกนะคะ <laughs> เกมนี้เราต้องจริงจังแล้วแหละเราต้องได้สิแค่ดาวเดียวเองอ่ะมันจะยากตรงไหนกันเชียวเนาะทีมเราก็ตึงขนาดนี้แล้วเนาะอุ้ยเพื่อนดาวแล้วหนึ่ง เฮ้ยมีตัวมาตรงนี้เธอเธอเธอมาตรงเนี้ยนี่โอ้โหไม่โดนนะคะทุกคนไม่ดาวด้วยนะจ๊ะ ร่วงไปหนึ่งครับผม นี่เนี่ยกระโดดยิงโอ้โหเฟี้ยวจัดกระโดดยิงก็ได้ มาดิมาดิมาดิพร้อมครับอืมใครจะได้ airdrop ก็มาสิ อือหือ อุ้ยเธอดาวคู่เธอเธอมาชุบเขาหน่อยเร็วเร็วที่รักชุบเขาหน่อยฮะดาวคู่เฮ้ยดาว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 โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนขอเวลาพันยาสักห้าวินะฮะนี่อุ้ยเพื่อนร่วงเพื่อนร่วงใจเย็นๆนะแล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้เหรอ นี่มาดิครับสี่สองนะคะฝั่งเรามีสี่นะครับผมก็มาสิฮะไหนวะคนนั้นดันแล้วอ่ะอุ้ยที่รักที่รักเราดันงั้นเราก็ไม่ดันนะฮะอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เอ้ยผู้สาวผู้สาวโดนตรงไหนอะไอโวเดี๋ยวชุบผู้สาวก่อนและใดๆมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเรายังไม่รู้เลยเนี่ยข้างหน้าเหรอ เอ้ามันจะมายิงซะหน่อยอ่ะเพื่อนเก็บหมดเลย ตอนนี้ก็เสมอกันนะคะอุ้ยทำไมเกมมันอย่างนี้อ่ะเราจะได้ไหมเนี่ยหนึ่งร้อยดาวของเราเนี่ย <laughs> ที่รักเรานำหน้าเลยดูสิอืมน่ารักจังเลยนะคะไปรับกระสุนก่อนใครเลยเรามาตรงนี้ดีกว่าดักตรงเนี้ย มาดิอ๋อไม่มีอ่ะทุกคนเฮ้ยนั่นไงนั่นไงใครแบบ นี่ล่วงไปสิครับผมนายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เฮ้ยลัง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  อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเธอ นั่นมันอยู่ตรงนี้ยิงไม่โดนเมื่อกี้มันมาเร็วเกิน ซุปผู้สาวก่อนอือหือไม่ธรรมดาบัดทีเขาไม่เห็นซุปเลยเชื่องอนละ นี่โดนไปนัดหนึ่งนะคะโอ้สไนกะโหลกกะลาก็โดนเหมือนกันนะเนี่ย ผู้สาวนั่งจ๊อกมอกอะไร นี่ไง เกมนี้เราก็ได้ไปนะคะ สามสอง แล้วนะ สามสอง แล้วนะ เล่นปืนอะไรดีนะเอา เอ็ม พี แล้วก็ไอ้นี่ ไอไอชวอนะคะ แบงเกอร์พี่โคนัน <laughs> เราจะเล่น เอ็ม พี สี่สิบ นะคะ อุ้ยด่านนี้เล่นได้ไหมเนี่ย เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ย ปกติมันต้องเล่นปืนไกลไม่ใช่หรอทุกคน <laughs> แล้วฉันซื้อ เอ็ม พี สี่สิบ ทำไมเนี่ย นี่ล่วงเป็นหนึ่งแล้วผู้ใดยิ่งล่วงเนาะ เพื่อนเราตึงจัง เกมนี้รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่เจอเพื่อนที่ตึงแล้วก็สามารถแบกเราได้นะคะ ปกตินี่ล่วงแล้วป่านเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเรานั่งรออยู่ตรงนี้ข้างหน้ามีคนด้วยนะจ๊ะ นี่ฝั่งนี้ อุ้ยมีตรงตรงนั้นมีคน ไอ้ล่วงไปสิครับผม มาดีมาดีมาดี จะมาหรือไม่มา ฮะ งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเอง นี่ อ๋อไม่โดน นี่หมดแม็กล่วงไปสิครับผม อืม จริงๆเราก็ตึงอยู่แล้วแหละ ตรงนี้ตรงเนี้ยมันมี อุ้ย ว้าย โอ้โห ไม่ได้ตั้งใจกระโดดนะฮะ แต่ตั้งใจลงเฉยๆ <laughs> โอ้ตุยฟรีเลยอ่ะ เอาจังหวะนี้เพื่อนต้องเก็บได้แหละ นี่ชนะไปครับทุกคน ในที่สุดพี่ลักกี้ก็ขึ้น หนึ่งร้อย ดาวนะคะ นี่ master เลยนะคะ master หนึ่งร้อย ดาวจ้า เป็นไงทุกคนในที่สุดพี่ก็ขึ้น หนึ่งร้อย ดาวนะคะ อุ๊ย ตึงจังอะ ปกติไม่ได้ดันง่ายๆนะ ซีสี่ ส่วนมากพี่จะชอบดันแรงใหญ่มากกว่านะคะ ซีสี่นี่แบบเล่นยากอะ คือเราไม่มีทีม คืออีกอย่างหนึ่งพี่ก็เล่นไก่ด้วย <laughs> โอเคนะคะ ในที่สุดพี่ลักกี้ก็ขึ้น หนึ่งร้อย ดาวแล้วนะคะ ที่จริงคลิปนี้ก็นานมากๆแล้วแหละทุกคนตั้งแต่ซีซั่นก่อนอะ พี่เพิ่งว่างมาตัดลงอะ คือช่วงนั้นก็เป็นช่วงพักผ่อนด้วยไง นับแต่นี้ไปเดี๋ยวพี่ก็จะมาลงคลิปให้ทุกวันนะคะ